รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมตูมตามอภิคมแก้วละเอียด รายการคืนคุณให้แผ่นดินได้เดินทางไปอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์วันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันมวยไทย ซึ่งตรงกับวันเสวยราชสมบัติของสมเด็จพระสันเพชรที่ แปด หรือสมเด็จพระเจ้าเสือที่ทรงพระปรีชาสามารถทางด้านมวยไทย รวมทั้งจากนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบกที่ต้องการส่งเสริมมวยไทยให้เป็นกีฬาประจำชาติ และเป็นมรดกของชาติไทย Amazing Muaythai Festival สองพันยี่สิบสาม ร่วมภาคภูมิใจไหว้ครูมวยไทยของกำลังพลกองทัพบกจำนวน สามพันหกร้อยหกสิบ นาย บันทึกสถิติโลก Guinness World Record นำไหว้ครูมวยไทยโดยร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว นักมวยไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธี ณ อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาชมภาพประวัติศาสตร์บันทึกสถิติโลก รำไหว้ครูมวยไทยเบื้องหน้าบุรพกษัตริย์มากที่สุด สามพันหกร้อยหกสิบ นายครับ
นั่งท่าเทพพนม กราบครั้งที่หนึ่ง กราบบิดา มารดา กราบครั้งที่สอง กราบครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา กราบครั้งที่สาม กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรอบแม่ธรณีทิศทางซ้ายขึ้นสู่อก แล้วถวายบังคม กรอบแม่ธรณีทิศทางขวาขึ้นสู่อก แล้วถวายบังคม กรอบแม่ธรณีทิศตรงหน้าขึ้นสู่อก แล้วถวายบังคม ขึ้นท่าพรม สอดสร้อยมาลา จำนวนสามครั้ง ขึ้นท่า พระแม่ธรณีบีบมวยผม